Welcome to Albion สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับสู่ Albion Online นะครับผม อันนี้ก็มา EP ที่ 5 แล้วนะครับผม วันนี้เราก็มาต่อจาก part ที่แล้วหลังจากที่เราไป ตีสัตว์เทพในมิสกับเปิดกล่องตาม map เนาะโอเค part นี้เราจะมาทำอะไรกันดี เหมือน part ที่แล้วเราคุยกันว่าเราอาจจะไป ลง dungeon level 8 ใช่ไหมแต่ว่าทีนี้มันมี การอัปเดตใหม่ขึ้นมา มันเป็น content ที่น่าสนใจมาก part นี้ผมเลยจะมาพูดถึงตรงนั้นแทนดีกว่านะครับผม สมุดพวกนี้นะครับ ทุกคนสามารถทำแบบนี้ได้นะครับ ก็คือถ้าสมมติว่าเฮ้ย เราอยากจะเล่นสายนี้จริงจังแล้วคุณก็รูดไปให้หมดเลยครับทำให้มันมี พลังมากกว่าเดิมทำให้มันมีเลเวลเยอะกว่าเดิมครับ แล้วคุณก็นั่งกินกินไปเรื่อยๆครับ แล้วก็การที่จะทำให้ เห็นไหมครับผมว่ากรอบมันไม่เหมือนกันนะครับผม อันนี้เป็นกรอบ normal หรือกรอบธรรมดานี่แหละ แต่นี้มันเป็นกรอบ excellent นะครับผม วิธีทำให้กรอบมันเพิ่มขึ้นนะครับผมสำหรับอาวุธที่ไม่มีกรอบแบบนี้นะครับ ให้มาตรงนี้นะครับผมกดซ่อมอาวุธให้หมดก่อนนะครับผม มาที่ช่องที่2นะครับ reroll นี่นะครับ แล้วก็ ใส่เข้าไปเลยครับ แล้วก็กด reroll หนึ่งทีดูดีๆนะครับผมถ้าหากว่ามันขึ้น excellent แล้วก็พอนะครับผม บางทีก็อาจจะกินตังค์มากเกินไปนะครับผม แต่ว่าเพื่อความแรงเราก็ยอมแลกได้ครับ โอเค แล้วประตูใหม่ที่เพิ่มเข้ามาตรงนี้ก็เจ๋งดีเหมือนกันนะครับเนี่ยก็คือ จะเป็นประตูที่ทำให้เราออกไปไกลๆเลยนะครับ เราไม่ต้องออกไปหน้าเมือง เราจะจ่ายค่าวาร์ปไปแค่ 11,000 นั่นนะครับ แล้วเราก็จะไปข้างนอกไกลๆนะครับผม เราจะลองดูนะครับผม อันนี้เป็นประตูวาร์ปใหม่เลยครับที่อัปเดตมานะฮะ ไปครับ เอาแล้วเราออกมานี่เป็นอันดับแรกที่เราต้องทำก็คือกด เปิด map ขึ้นมาก่อนนะครับสำรวจว่าตัวเองอยู่ตรงไหนนะครับ โอ้โห ก็ห่างออกมาจากเมืองก็แค่ 2 เมืองเองนะครับผมมานี่เขาทำมาแล้วก็โอ้โหนี่นะครับผมก็ไม่ได้ไกลอะไรมากเท่าไหร่นะครับ สิ่งที่เราจะทำต่อไปก็คือเดินหาแคมป์ที่ผมพูดถึงนะครับผมนี่ครับผมเจอแล้วฮะผมไม่แน่ใจว่าจะฟาร์มเลเวล6ไหวไหมครับผมใส่ชุดแค่เลเวล4นะครับ เรามาลองฝืนดูกันสักตั้งดูนะครับผม เราจะตั้ง set skill แบบนี้นะครับผมหอกที่ผมเล่นอยู่นะฮะ ลองดูนะครับผม หวังว่าเขาจะไม่ใจร้ายกับเรามากนะครับลองครับ หอกเนี่ยถ้าหากว่าเรามีไอหอกรอบๆเนี่ยจะทำให้ damage การโจมตีธรรมดาเราเพิ่มขึ้น 28% เลยนะครับเป็นเวลา 8 วิก็ถือว่านานนะครับ การที่ผมเอาท็อต เอาไฟมาทำให้เราตีเร็วขึ้นนะครับผมส่วนเสื้อของ skill นี้ทำให้เราดูดเลือดได้นะครับ เห็นไหมครับมันจะมีความยืดหยุ่น ในการเล่นสูงนะครับผม รองเท้าที่เอามาก็เป็นการวิ่งเพิ่มมานานนะครับผมเพราะเรามักจะใช้ skill 1สแปมบ่อยๆนะครับของการเล่นหอก สาย assassin ส่วนใหญ่ก็จะเป็นอย่างนี้ครับผม ส่วน skill E ของหอกนี่ก็ damage จะแรงขึ้นตามไอ ชาร์จรอบๆที่อยู่ จะแรงขึ้นตามชาร์จ skill หนึ่งที่เราเก็บได้นะครับ นี่แล้วนี้เราก็จะมีกล่องนะครับผมแบบนี้มันเพิ่งอัปเดตมาใหม่โอ้ถ้าลงแบบนี้แล้ว มีสัญลักษณ์ขึ้นนะครับ แบบนี้ก็คือเจอคนนะครับผม อันนี้ก็คือคนนะครับ เอาแล้วเราจะไม่เล่นกับเขานะครับผมเขาใส่สูงกว่านะครับ โอเค ผมลืมกินอาหารเลย โอเคเราเดี๋ยวลองตีบอสตัวนี้ดูนะ ถ้าหากว่าตีบอสเสร็จตัวนี้นะครับ มันเป็นมอนวงนะครับผมว่าน่าจะได้เลยนะฮะ สถานการณ์ก็ไม่ค่อยดีสู้ท่าเท่าไหร่นะครับผมตอนนี้เราติดสถานะ bleeding นะฮะ ฮึบหลบไม่ได้นะครับผมเสี่ยงแล้วครับ เอาแล้ว การผจญภัยมันก็มีหกล้มลุกคลุกคลาน แล้วก็เรียนรู้จากประสบการณ์ที่เราเล่นไปนะฮะ เอาใหม่ครับผม ไม่เข็ดครับ อุ้ยหลบไม่ได้นะฮะ แล้วก็ดูดเลือด โอ้โหเรียบร้อยครับผมตายแล้วครับ เปิดได้แล้วครับ สีม่วงด้วยนะครับโอ้โหมันมีคนเฝ้า นี่ ไม่ดีเลยนะฮะแบบนี้ ไม่ดีเลยนะ ถามว่ามีคนมาแลดเราแย่เลยนะครับผม เดินมาลงมาแบบเงียบๆนิ่งๆเลยนะฮะ ฮึบเปิดก่อนครับสีม่วงนะฮะเท่าไหร่ฮะ 60,000นะครับผมโอ้ถือว่ายังไม่เท่าไหร่นะ ไม่เป็นไรนะครับผม เราไปกล่องต่อไปเลยนะฮะ สลับฟาร์มมอนไปด้วยในตัวนะครับ เผื่อไว้นะครับผมเห็นตัวไหนลองก็ลองลงดูนะครับเผื่อเขา drop ของดีมาให้นะฮะ เห็นว่าเขาปรับ rate drop มาด้วยนะครับผมอัปเดตมาใหม่นะฮะ คนที่ขยันฟาร์มก็น่าจะมีความสุขมากกว่าเดิมนะครับผม อู้ drop เงินตั้ง 2,500 เลยนะครับผม แต่งตัวมาให้ฟาร์มลำบากนิดนึงก็เพื่อที่จะไม่เป็นเป้าหมายนะครับผม เพราะต้นเกมเราผมว่าแน่นอนว่าเราอาจจะสู้ใครไม่ค่อยได้เท่าไหร่นะครับ เพราะบางทีเราไม่ค่อยมีสเปคอะไรเลยครับผมเนี่ยเราไม่มีสเปคอะไรเลยครับเห็นไหมครับไม่มีดาวไม่มีดาวติดแม้กระทั่งเสื้อผ้ารองเท้าอะไรสักอย่างเลยครับเราไม่ควรที่จะใส่สูงมานะครับมันเปลืองครับผม ผู้เล่นใหม่ที่แต่งผมเทียบ7เทียบ8นะครับก็ ระวังนะครับผมมีคนชวนไปปาร์ตี้ครับไปลง dungeon นะครับอย่าไปกับเขานะครับ unlock ละแล้วก็ไปรับซะหน่อยนะครับผมรายวันนะฮะ รายวันของเกมก็มีแค่นี้แหละครับผมไม่มีอะไรเลย Albion เป็นเกมที่ไม่ต้องทำ quest ครับผม ข้างในนี้เขาเรียกว่า static นะครับอย่าเผลอเดินเข้าไปนะครับผมเดินเข้าไปแบบนี้นะครับโอ้โหปักปักปักโอ้ยโอ้ยเจ็บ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 อย่านะครับอย่าเดินเข้าไปนะครับดูดีๆนะครับผมแบบนี้เขาเรียกว่า static นะครับ อันตรายนะครับผมผู้เล่นใหม่ไม่รู้นะครับเดินมุดหน้าก้มหน้าก้มตาเดินเข้าไปนะครับผมเรียบร้อยฮะ <coughs> รู้สึกตัวอีกทีก็คุกเข่าขอขมาอยู่นะครับผม drop อะไรเฟี้ยวๆให้สักหน่อยไม่ได้แล้วเนี่ย เฮ้ยอยากเล่นหรือเปล่า อยากเล่นหรือเปล่านะครับผมเป็นการท้าผู้เล่นใหม่เล่นด้วยนะครับผม ไฟ เอาแล้วเราเจอแล้วนะครับอันนี้ก็จะเป็น dungeon นะครับผมเห็นเขาบอกว่ามันจะเป็น super dungeon นะครับ เราจะลองหาดูนะครับผมอุ้ยแย่แล้วลงแบบนี้ เฮ้ยนายนั่น เหมือนเขาอยากจะต้องการที่จะ มีปัญหากับเราหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะฮะ ไม่เล่นหรอกครับผมจังหวะนี้ เราย้าย map ก็ได้ครับผม map ขอบอีกแล้วนะครับผม map ที่เรามาเจริญนะครับผมเจอมีดสีเขียวแล้วก็ <laughs> เจอ มังกรไฟเลยนะครับผมไม่อยากจะเชื่อนะครับ ลองแวะฟาร์มสักหน่อยครับผม ผมใส่เทียบ5มาฟาร์มเทียบ7เลยนะเนี่ย มันเป็นการลงทุนน้อยแต่ว่าอาจจะลำบากนิดหน่อยแต่ว่ามันคุ้มครับผมแล้วก็เสี่ยงน้อยครับ ที่อัปเดตใหม่มาก็น่าจะมีแมงมุมนะครับผมเพิ่มมามีเป็น3ตัวแทนนะครับผมมีพวกอะไรนะ cobra ที่เป็นงูนะครับผมแล้วก็มี beetle ที่เป็นแมลงปีกแข็งนะครับเฮ้ยโอ้โหโดนมันตวัดหน้าทีหนึ่งนี่โอ้โห ดังหายไปเลยนะครับยาพอแล้วเรียบร้อยนะครับผม เป็นลมล้มพับไปแล้วนะครับผม ล้มบ่อยมาก ไปที่คานอนะครับ แบบนี้เขาเรียกว่ากล่องดำนะครับผมคุณสามารถมาตรงนี้เพื่อที่จะ กดตรงนี้นะครับผมกด manage นะครับแล้วก็กดบวกตรงนี้นะครับ 250,000 นะครับพอกดเสร็จปุ๊บแล้วก็รีบเอาของใส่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 แล้วก็ ปล่อยให้แก๊งเกอร์กระทำชำเราเรานะครับผมเราจะไม่สูญเสียอะไรทั้งสิ้นนะครับแล้วก็เกิดเสร็จแล้วก็เราก็รอเวลาจังหวะดีๆเราก็มาเอาของเราคืนที่นี่ครับ ตายเรียบร้อยนะครับผม โดนรูดอย่างกับเลียวม้านะครับผมทั้งเลียวม้าทั้งเซลฟิตเลยนะครับผม โอ้อันนี้ก็จะเป็นบอสนะครับผมที่เป็นแบบว่าบอสหินนะครับผม golem ตัวเบลเลอร์นะฮะเวลาเราฆ่าได้เราก็จะแกะได้แบบว่าโหหลาย node มากๆเลยนะครับ ปกติพวก node ก็จะมีแค่5ชิ้น6ชิ้น7ชิ้นอะไรอย่างงี้นะฮะ มีเยอะสุดได้6-7ชิ้นนะครับแต่ว่ามีจริงๆก็1 ถึง 2 3ชิ้นเท่านั้นเองครับ ไม่ค่อยได้เจอแบบเต็มๆหรอกครับ มาแล้วนะครับผมเราจะมาหาอะไรฟาร์มที่นี่กันนะครับเพราะว่า Quality 4นะครับผม ก็แปลว่ามันจะ drop เพิ่มโอกาส drop ของแล้วก็ fame ก็จะเยอะขึ้นด้วยนะครับเรามาหาอะไรที่นี่กลับไปให้คนดูกันดีกว่าครับ เสียบเลยครับเฮ้ย เฮ้ยตัวคุยอย่ายุ่งนะเอาได้หมวกมาแล้วครับผม ได้หมวกเทียบ5นะครับ มีการ drop ของนะครับผม แบบนี้ก็ตีด้วยนะครับผมมันจะเป็นแบบว่าอะไรไม่รู้ตัววางที่พื้นแต่เรืองแสงนะฮะ แบบนี้ก็จะเป็นไม้4.2 นะครับผมเป็นสีฟ้านะครับโหเงินทั้งนั้นเลยนะฮะ เก็บไปนะครับ เช็คค่า warp ตอนนี้ก็ 22,000 นะครับผมเช็คของในกระเป๋าก็ 74,000 นะครับ ก็โอเคนะครับผม เอาแล้วเจอวงแบบนี้เราก็ต้องตีนะฮะ เทคนิคการใช้ดูดเลือดของผมก็น่าจะเป็นแบบว่ากดแล้วก็ skill 2 rune นะครับ น่าจะเติมได้เร็วที่สุด เรามีเวลาใช้ได้น้อยจริงๆแล้วครับกดปุ๊บใช้ปั๊บเลยอะไรเงี้ยแล้วเขาก็จะล้าง ไม่ใช่กดแล้วตีทีละครั้งอะไรเงี้ยครับมันน่าจะไม่ทันนะฮะ เอาแล้ว drop ของว้าวสมุด flame เป็นเรื่องที่ดีนะครับ ฟาร์มไปเรื่อยๆโอเค ค้นหาของเลเวลสูงๆนะฮะ เราฟาร์มเพื่อที่ให้เราได้สามารถใส่ของเลเวลถัดไปได้นะฮะ เอาแล้ว ลากก็ลากฟาร์มแบบเยอะๆแบบนี้ได้นะครับ เสียบก็เสียบเลยครับทีเดียว เห็นไหมครับฟาร์มง่ายนะครับหอกฟาร์มง่ายอยู่นะครับผม แมงมุมตอนนี้ก็เปลี่ยนมานะครับตัวนี้ก็น่าจะเป็น แมลงเต่าทองนะฮะแมลงปีกแข็งนะฮะโอ้ไม่ค่อยดีเลยนะครับผมแบบนี้ เรามีดูดเลือดอยู่นิดๆอยู่ในตัวด้วยครับผมทำให้เลือดเราแบบว่าไม่มีแค่ลดอย่างเดียวเอ้ารับ skill นะ เอาให้ตายสักตัวนะครับผมเอา2เลยนะครับผม ถือว่าโอเคนะครับ drop ของ โอ้ย drop ของอะไรที่แบบว่ามันว้าวจึ้งไม่ได้อะ drop อะไรก็ไม่รู้เนี่ย เห็นไหมครับผ้าคลุมอวารอนเวลาเราโจมตีธรรมดา1ครั้งนะครับภายใน 0.5 วิมันก็จะระเบิดให้นะครับระเบิดก็คือทำความเสียหายรอบตัวเรานะครับผม ก็จะถือว่าช่วยรีด damage ได้เยอะเลย เจอตัวใหญ่แล้วนะครับผม มันมา2ตัวนะฮะ มีงูมาด้วยโอ้โห หัวของเราสามารถ interrupt ได้ด้วยครับการ interrupt ของเกมนี้มันก็คือการหยุดการไล่ skill ของศัตรูนะครับผมอย่างเราไล่อะไรอยู่นะกำลังแบบถ้าไฟนะครับกำลังชาร์จอยู่แล้วถูก interrupt เนี่ยครับก็จะหยุดไล่ทันทีเลยนะครับ เอาแล้ว ยังไม่ drop ของอะไรดีๆเท่าไหร่นะโหเงิน 6,200 เลยนะฮะ flame เท่าไหร่มองไม่ทันครับ ตอนนี้ flame 400,000 แล้วนะครับผมใกล้มาถึง 500,000 แล้วนะฮะ ลูดครับผมโอเค ว้าวนี่ไงว่าแล้วเชียวมันต้องเป็นแบบนี้ <laughs> นี่แหละฮะเวลาเราโชคดีแล้วก็จะเป็นอย่างนี้ฮะ แล้วก็ระวังตัวดีๆนะฮะ ไม่ดีอาจจะตายได้นะครับ ตายนี่แบบว่าซีดเลยนะฮะ กระเป๋าเรา ได้แต้มมาด้วยนะครับผม ถ้าเราออกมาฟาร์มที่ map ดำนะครับผม เราก็จะได้แต้มดำไปด้วยนะครับผม แบบว่าถ้าเรามาฟาร์มไปเรื่อยๆเพิ่มไอ้แต้มอะไรสักอย่างนี้ผมไม่แน่ใจ ถ้าหากว่าเราเพิ่มมันไปเรื่อยๆนะครับ มันก็จะมีรายอาทิตย์ให้มาเป็นแบบเป็นชุดๆนะครับ แบบขึ้นที 2,000 3,500 อะไรเงี้ย มาเตรียมตัวกันก่อนนะครับ เฮ้ย อะไรเนี่ย สวมให้หมดนะครับ แพงจัง เสียบนะครับผม โอ้ฟาร์มง่ายดีนะฮะ แล้วก็ฟาร์มไปเรื่อยๆเหมือนเดิมนะฮะ โอ้ยโอ้ยโอ้ย เดี๋ยวเราจะลองลงดันด้วยนะครับผม มา ลองลงดันด้วยดีกว่า ต้องไปขโมยใบดันมาก่อนนะครับ มันถึงจะพาเราไปลงได้นะครับ มาเลยน้อง รีบจัดการเขานะครับ skill รูดก็ damage สูงมากครับผม มีข้อเสียอย่างเดียวก็คือต้องยืนรูดแค่นั้นแหละครับ ที่เหลือข้อดีหมดเลยนะครับ โอเคครับ เราอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็ dungeon อยู่ตรงนี้นะครับ เราไปหา dungeon นะครับผม ไปเลยครับ เรามักจะแวะอยู่สม่ำเสมอนะครับผม แต่ก็อย่าแวะบ่อยมากนักนะครับ ทำตามความเชื่อ ทำตาม สัญชาตญาณของตนนะครับผม เพราะว่าบางทีการที่แวะทำอะไรอย่างหนึ่งอาจจะทำให้สูญเสียอย่างนั้นไปตลอดกาลนะครับ ความช้าเพียงเสี้ยววิเดียวทำให้บางอย่างเปลี่ยนไปตลอดกาลแบบว่าโห แค่วิเดียวสามารถทำให้เราไม่ทันได้นะครับ ใน Albion เป็นแบบนั้นนะครับ เอาละเราจะลองลง dungeon นะครับผม แล้วเดี๋ยวลองจะมาสรุปดูนะครับโห มอนทองเต็มไปหมดเลยนะครับ แต่เรารีบไปลง dungeon ดีกว่านะครับ ใจนะฮะ น่าจะต้องใช่แล้วล่ะครับผม ใช่ครับ solo boss นะครับผม ไม่รู้ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นในนี้นะครับ เราจะไปใส่กันผม อันนี้เราต้องรอเสียบตอนที่เขานี่นะครับผม เขาจะไล่ให้เพื่อนตัวใหญ่นะครับ ทำให้เพื่อนตีแรงนะครับ เราต้องทำการ interrupt เขาสักทางใดสักทางหนึ่งนะฮะ ตอนนี้ food เราจะหมดแล้วนะครับผม เราฟาร์มครบ food เลยนะฮะ 30 นาทีนะครับผม 30 นาทีเราจะได้อะไรมาดูกันนะฮะ ว้า โอ้ย เจ็บ เขาจะปั่นมาถึงเราแล้วนะครับ โอ้ยโอ้ยโอ้ยเจ็บเจ็บเจ็บ โอเค เอาละครับ ใกล้ได้เวลาเคลียร์บอสแล้วครับผม อาหารก็ได้หมดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้เราก็ มา solo boss กันเลยดีกว่า ว้าว ลองดูนะครับ เราจะสู้บอสไหวไหมฮะ บอสตีแรงอยู่นะครับผม แต่ว่าเราก็มีดูดเลือดนะครับ แล้วเราก็จะมีดูดเลือดใหญ่อีกหนึ่งทีนะครับ โอ้ย เราพลาดนะฮะ อันนี้หลบ skill ดีๆครับโอ้ ยังได้เปรียบอยู่นิดนึงนะครับ โอเค หลังจากที่เขาตายแล้วเราก็เปิดกล่องเลยนะครับผม ปึ๊บ 40,000 นะครับผม 44,000 นะครับก็ไม่ได้เลวร้ายแล้วก็ไม่ได้ดีมากอะไรขนาดนั้นครับผมแต่ทุกคนก็สามารถทำแบบนี้ได้เรื่อยๆเลยนะครับผมเสร็จแล้วก็กดตรงนี้นะครับหรือไม่ก็กดตัว A นะครับออกจาก dungeon ครับ ยังไม่ได้รวยเท่าไหร่เลยผมว่าผมจะตามเก็บมอนตามที่มันอยู่ข้างหลังเมื่อกี้นะครับแล้วผมก็จะ warp กลับแล้วนะ ตอนนี้หอกเวล 20 แล้วนะครับผมเวล 20 ก็จะมี skill เพิ่มเติมขึ้นมาเรื่อยๆนะครับทุกคนสามารถมาศึกษากดดูตรงนี้แล้วก็นั่งไล่ดูได้เลยนะครับผม ส่วนใหญ่กรินเล่นก็หาความรู้จาก YouTube นะครับเป็นส่วนใหญ่นะครับผมก็ หาดูจากห้องช่องอื่นๆได้เลยนะครับผมช่องเลนนี่ช่อง My Lost Soul ก็ ความรู้เยอะดีมากๆครับ ผมไปนะ อ้อ ทำไมต้องฝืนตัวเองขนาดนี้ ลุ้นนะครับผมตอนนี้แต่เราจะรีกันก่อนนะครับผม ได้ทั้งการลงดันได้ทั้งการตีแคมป์เลยนะครับใน map Open World นะครับตอนแรกก็ไม่คิดว่าจะมีดันนะครับ ก็อัปเดตใหม่มาก็ง่ายขึ้นนะครับปกติ dungeon เราจะต้องลงไปแบบว่าค่อยๆถลุงมอนนะครับถึงจะลงถึงข้างล่างนะแต่ตอนนี้เราก็ง่ายขึ้นนะครับผม <laughs> drop กระเป๋ามา 2,000 โอเควันนี้เราก็ drop กระเป๋าแพงไปแล้ว1อันนะครับผมเอาเป็นว่าคลิปนี้เราจะ warp กลับบ้านก่อนนะครับผม 33,000 นะครับผมเราได้ทรัพย์สินมา 350,000 นะครับผมวันนี้เราฟาร์มก็ค่อนข้างที่จะโอเคเลยนะครับผมไป ถูกหวยอันนี้เข้านะครับและนี้ก็ขายง่ายด้วยนะครับผมขายไม่ยากเท่าไหร่เลย เอาละ warp ถึงบ้านไหมถึงเรียบร้อยนะครับผม เย้ โอเคเลยไหนดูซิเราจะลองมาดูทรัพย์สินเราจะมาลองขายทั้งหมดแล้วดูทรัพย์สินนะครับ อย่างแรกที่เราต้องทำเลยคือซ่อมทั้งหมดก่อนนะครับผม ดูก่อนนะครับดูที่ครับได้เท่าไหร่โหดูดิ 220,000 พระเจ้า ขายเลยนะครับขายเลยก็ได้ 200,000 นะครับตกเบ็ดเสร็จอยู่ที่ 180,000 นะครับผม Quick Sale 320,000 เราจะได้เท่าไหร่ครับ 200,000 นะครับผมว่าราคาน่าจะตกลงไปนะครับ เราสามารถเอาเวลาไปฟาร์มได้นะครับหรือว่าถ้าไม่อย่างนั้นเราก็สามารถกด sell order ได้เช่นกันนะครับผม ไปครับ ตอนนี้มี 600,000 แล้ว โอ้โห ผมว่าเราจะมาเพิ่มเซตเกียร์กันหน่อยดีกว่า ทำให้มันแข็งแรงแข็งแกร่งขึ้นนะครับผม รอบนี้เราจะลองเล่นฮีลอนดูนะครับผมทุกคน เอาละ เรามาดูนะครับผมว่าฮีลอนซื้อตรงไหนนะครับ ดู 4.2 นะครับ 47,000 นะครับผม สามารถเล่นได้นะครับ 47,000 ฮีลอนคู่กับมือรอง นี่เขาเรียกว่ามุยแซกนะครับผม จะทำให้ damage หนักเอาเรื่องอยู่นะครับ หัวที่ใช้ก็จะเป็นหัวนี้นะครับเขาเรียกว่าหัวสกอร่านะครับ หัวสกอร่าก็จะดีตรงที่ว่า เวลาเราโดนตีนะครับ mana เราจะเพิ่มขึ้นนะครับ เพราะว่าเวลาตอนเราเล่น เวลาเราใช้มุยแซกเนี่ย เราจะใช้ mana เยอะมาก รองเท้าที่แนะนำก็จะเป็นรองเท้านี้นะครับผมสำหรับเซต นี้ 67,000 นะครับผม แล้วก็เสื้อที่อยากจะแนะนำนะครับ อันนี้เป็นเซตที่กลินใช้อยู่เลยนะครับผม เอาละครับ เราได้เซตใหม่แล้วนะครับผม อันนี้เป็นเซตกลินเลยนะครับ นี่ก็เป็นเซตกลินที่ใช้อยู่ในทุกๆวันนี้เลยนะครับผม เซตนี้ก็จะแรงมากๆเลยนะครับ ฮีลอนก็แบบประมาณนี้เลยครับ แล้วก็ขายทุกอย่างให้มันเกะกะ ตอนนี้เรามีเงินเหลืออยู่อีกประมาณ 400,000 นะครับผม โอ้โห แล้วก็เล่นได้เรื่อยๆเลยนะครับผม ทุกครั้งเวลาเราเอาของออกจากตลาดนะครับ มันก็จะแจ้งเตือนมาในข้อความเหมือนกันนะครับ จบไปแล้วนะครับกับการ ตีแคมป์แล้วก็ลงดันอันใหม่นะครับผมที่เขาเพิ่งอัปเดตมานะครับ ก็ทำให้เราสามารถสร้างเงินได้ง่ายขึ้นเลยนะครับทุกคน ใครชอบก็อย่าลืมให้ความสนใจกับคลิปวิดีโอด้วยนะครับผม แล้วก็เดี๋ยวคลิปหน้าผมจะมาทำอะไรไปดูกันนะครับผม ไปก่อนละบ๊ายบาย เงี้ยว